สวัสดีชาว MotoGP ทั้งหลายนะครับ นอกเหนือจากเปโดรคอสตาแล้วนะครับที่เป็นที่ต้องการของทีมอื่นๆฮะอีกหนึ่งคนนั่นคือ Ai Ogura นั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นที่ต้องการของทีมอื่นๆอยู่เหมือนกันนะฮะเรื่องนี้ทางด้านของเดวิดบริวิโอก็รู้ดีนะครับว่าสิ้นปี 2026 ไปปี 2027 นั้นเนี่ยไม่แน่ไม่นอนครับ Ai Ogura เนี่ยอาจจะไปอยู่กับทีมอื่น นักบิดจากดินแดนซามูไรปลาดิบคนนี้นะครับต้องบอกเลยว่าตั้งแต่อยู่ Moto2 นั้นเนี่ยก็ฉายแววอยู่เหมือนกันนะครับแต่พอขึ้นมา MotoGP เท่านั้นแหละมีแววเจิดจรัสทันที สิ่งหนึ่งที่ทำให้ Ai Ogura นั้นได้มาอยู่กับทีม Trackhouse ใน MotoGP นะครับผมว่าน่าจะมาจากทางด้านของเดวิดบริวิโอคนนี้แหละฮะผู้อำนวยการทางด้านของ Trackhouse นั่นเองนะครับซึ่งเขาคนนี้แหละบริวิโอคนนี้แหละน่าจะมีสายตาอันแหลมคม ซึ่งถ้าเกิดเราจำกันได้นะครับในปี 2020 เนี่ยการที่โจนเมียนั้นพาซูซูกิคว้าแชมป์โลก MotoGP ได้สำเร็จนะฮะในปีนั้นเนี่ยส่วนหนึ่งก็มาจากหัวเรี่ยวหัวแรงอย่างบริวิโอคนนี้รวมไปถึงนะครับในยุคของยามาฮ่าที่วาเลนติโน รอสซี่อยู่เนี่ยก็มีบริวิโอคนนี้แหละเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย เรียกได้ว่าบริวิโอคนนี้นะครับถ้าเปรียบเป็นวงการบันเทิงดาราแล้วล่ะก็บริวิโอคนนี้น่าจะเป็นแมวมองนะที่เห็นว่าเฮ้ยคนนี้แหละน่าจะเป็นพระเอกที่โด่งดังได้ และการที่ Ai Ogura นั้นได้มาอยู่กับทีม Trackhouse ใน MotoGP นั้นนะครับส่วนหนึ่งเนี่ยเอาเป็นส่วนใหญ่เลยละกันนะฮะมาจากความมุ่งมั่นของตัวเขาเองนะครับแล้วก็ฝีมือในการขับขี่ของเขาการที่ตัวเขาเองนั้นพยายามจะเรียนรู้สิ่งต่างๆรอบๆตัวนะครับนั่นก็เป็นทำให้เหตุผลนะฮะที่ทางด้านของบริวิโอนั้นก็เลือก Ai Ogura เข้ามาอยู่ในทีม Trackhouse ด้วย แต่สำหรับเปิดต้นฤดูกาล MotoGP ปี 2025 ขึ้นมานี้นะครับใครที่ติดตามดูอยู่เนี่ยสำหรับ Ai Ogura ก็จะเห็นกันแล้วนะฮะว่า Ai Ogura เป็นอย่างไรกันบ้างตัวของ Ai Ogura เองเนี่ยตั้งแต่เปิดต้นฤดูกาลขึ้นมาเนี่ยแน่นอนครับเขาไม่ต้องจำเป็นที่จะต้องปรับตัวอะไรให้มากมายสักเท่าไหร่นะสำหรับ Ai Ogura นะฮะเราจะเห็นได้ว่าในการแข่งขันจริงๆใน MotoGP ของเขาเนี่ยกับรุ่นใหญ่ครั้งแรกของเขาเนี่ยทำผลงานได้เข้าตาแล้วก็ดีมากๆเลย ซึ่งช่วงแรกๆของการขับเนี่ยจะเห็นได้ว่าพริ้วมากๆเลยครับเป็นหนึ่งเดียวกับตัวรถเลยเหมือนกับขับอยู่ใน Moto2 อ่ะแต่ว่าตัวเองนั้นขับอยู่ใน MotoGP ซึ่งอันนี้มันก็เป็นเรื่องที่แบบมันก็เกินคาดคิดเหมือนกันนะว่าทำไม Ai Ogura สามารถปรับตัวได้เร็วขนาดนี้ทำไม Ai Ogura สามารถเรียนรู้ทักษะการขับขี่รถในรุ่นใหญ่ MotoGP เนี่ยขับได้คล่องเหมือนกับอยู่ใน Moto2 ส่วนหนึ่งเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับทักษะของนักบิดแต่ละคนด้วยนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับพรสวรรค์ของแต่ละคนด้วยอันนี้เนี่ยมันไม่เหมือนกันนะฮะอย่าง Ai Ogura เนี่ยผมเคยพูดไปในคลิปก่อนๆแล้วว่าตัวเขาเองนั้นสามารถที่จะเรียนรู้ได้เร็วนะอย่างมีอยู่ช่วงหนึ่งเนี่ยที่เขาเคยบอกว่าตอนที่ในรอบของการฝึกซ้อมเนี่ยเขาตามหลังเปโก้บัญญาย่านะครับดูว่าเปโก้บัญญาย่านั้นขับยังไงเข้าโค้งยังไงออกโค้งยังไงนี่คือการเรียนรู้ของ Ai Ogura ตอนแรกๆที่เข้ามาใน MotoGP บวกกับ Ogura นะครับเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นนะฮะแล้วก็มีความพยายามนะครับเราจะเห็นว่าสีหน้าและก็แววตาของเขานั้นน่ะมันแสดงออกมาให้เห็นเลยนะถึงความมุ่งมั่นและก็ความพยายามนะครับนอกจากนี้ตัวเขายังเป็นคนที่สามารถเรียนรู้ได้เร็วนะแล้วก็รู้ว่าสิ่งไหนที่มันทำได้แล้วก็ทำไม่ได้นะครับ องค์ประกอบที่พูดมาทั้งหมดเมื่อกี้นี้นะครับมันก็หล่อหลอมให้ Ai Ogura คนนี้นะครับมีความเจิดจรัสฉายแววอยู่ใน MotoGP ฉายแววจนกระทั่งที่ทีมคู่แข่งนั้นนะครับณตอนนี้เนี่ยกำลังเล็งๆมองๆอยู่ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยตัวของเดวิดบริวิโอเนี่ยก็รู้ดีอยู่เหมือนกันนะครับว่ามันมีความเป็นไปได้เหมือนกันนะครับที่ทางด้านของบริวิโอนั้นเนี่ยอาจจะสูญเสีย Ai Ogura ไปให้กับทีมอื่นหรืออันนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นการคิดไว้ก่อนคาดคะเนล่วงหน้า แต่ในความคิดเห็นส่วนตัวของผมแล้วเนี่ยมีความเป็นไปได้เหมือนกันนะครับสำหรับตัวของ Ai Ogura ที่ทีมอื่นนั้นอาจจะจ้องมองอยู่เหมือนกันนะฮะเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าด้วยอายุของ Ai Ogura เนี่ยก็20 กว่าๆใช่ไหม20 เท่าไหร่จะไม่ได้แล้วบวกกับสไตล์การขับขี่ของเขานะครับการเรียนรู้การพัฒนาตัวเองฮะใน MotoGP เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ยั่วยวนเหลือเกินนะสำหรับทีมใหม่เนี่ยที่ต้องการนะฮะนักบิดเนี่ยที่อายุยังไม่มากสักเท่าไหร่นะครับบวกกับมีฝีมือแบบนี้นะครับเป็นที่ต้องการอยู่แล้วนะเพราะว่าแน่นอนครับมันมองเห็นเล็งผลประโยชน์ได้ในอนาคตซึ่งนั่นก็รวมไปถึงตัวของเปโดร คอสตาด้วยครับก็น่าจะเป็นที่จดๆจ้องๆอยู่ ซึ่งในตอนนี้เนี่ยตัวของ Ogura เองเนี่ยก็ยังมีสัญญาอยู่กับทางด้านของทีม Trackhouse อยู่นะครับแต่ไอเรื่องของการย้ายทีมเนี่ยมีคู่แข่งเนี่ยมาจองตัวเนี่ยไอเรื่องนี้เนี่ยน่าจะมีการพูดคุยอีกครั้งหนึ่งเนี่ยผมว่าน่าจะไปปีหน้าเลยนะปลายปี 2026 ถึงตอนนั้นเนี่ยประมาณสักปลายปี 2026 ใกล้ๆปลายปี 2026 เนี่ยเราน่าจะได้เห็นข่าวคราวแล้วนะฮะว่าสัญญาของแต่ละคนเป็นอย่างไรกันบ้างโดยเฉพาะอีกหนึ่งคนเนี่ยที่น่าจับตามองก็คือเปโดร คอสตาครับเพราะว่าสัญญาของเขาเนี่ยรู้สึกว่าจะหมดในปลายปี 2026 ใช่ไหมก็ต้องรอดูนะครับว่าถ้าเกิดหมดไปแล้วเนี่ยแน่นอนฮะจะไปอยู่ไหนเพราะว่าอคอสตาเนี่ยก็ถือว่าเป็นนักบิดเพชรเม็ดงามอีกหนึ่งคนนะครับที่ใครๆก็อยากได้อยู่เหมือนกันนะโดยเฉพาะฝีมือของเขานั้นก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ